สวัสดีกันด้วยนะ ตอนนี้นะเราก็อยู่เกม Don't Starve Together นะ อ่านผิดหรือเปล่าไม่รู้นะ เราจะเป็นตัวอะไรดีวะ ในเขาอะ อม แมงมุมเหรอ อืม คุณครู ว่า แมงมุมดีกว่านะ เพราะอาจจะดีกว่านะ โอเค เดี๋ยว ขอตัดสักครู่หนึ่งนะ เพราะมันจะต้อง เออ ไอ้สัตว์นึกว่ารอโหลดไอ้เหี้ยแม่ เออเก็บดอกไม้มันจะเก็บเป็นเที่ยอะไรวะเนี่ย โอเค อันนี้ก็คือ part แรกนะ โอเค เป็นเป็น Don't Starve ออนไลน์นะ แต่ว่าผมไม่ได้เล่นแบบออนไลน์นะ ถ้าเกิด อาจจะมีเพื่อนมานะใน part สองหรือ part สามนะ ไม่แน่ก็ไม่มีนะ โอเค โอเค โอ้แครอทอ๋อ ตอนนี้ก็ความเป็น Don't Starve เลยนะ อืม นี่ซีรีส์ใหม่นะจ๊ะ ไม่ใช่ซีรีส์ตะลุยโลก Don't Starve แล้วนะครับ ไปได้แล้วเหรอวะ อ๋อทอด อือ อือ อือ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  มันอยู่คนเดียว โอเค โอเคเราจะจำจุดตรงนี้ไว้ เอา อือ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 ไอ้เหี้ยไอ้เด็กจอ โอเค โอเค ไอ้เมล็ด เก็บดีครับ รออะไร ไปไงดีวะ เออ ไปขึ้นหน้าเลย เฮ้ย จะ ไม่ ไม่ ทอง ต้องการไอ้เขาเรียกว่า อันนี้มันสโตนใช่ไหมไอ้ไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไรวะ เดี๋ยวดูแป๊บ อ่านว่าอะไรวะ ไม่เก่ง Don't Starve นะขอโทษ อันนี้ เป็นอะไรนะ เดี๋ยวนะ งงว่ะ เดี๋ยวขอผลหน่อยนะ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย เอา เอาดีๆ มาถึงเจอเลยอะ อะไรวะ เอ้ย เอ้ย หมู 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 หมู่บ้านมัน หมู่บ้านหมู โอ้ไม่ โอ้แม่เจ้า หมู่บ้านหมูนี่ว่ะ มีหน้ากูงงง อันนี้อะไรอะ ไม่เคยเจออะ โอ้ แรคคูน โอ้ ฮัลโหล แรคคูน โอ้ หมู ยายา หมู หมูมันอยู่แถวๆแรคคูนด้วยอ่ะ โอ้ ไม่ได้อะ ไม่ได้ มี มันอยู่รังแรคคูนอะ แรคคูนมันดีนะ ไอตัวนี้นะ เอ้ย คิวยู เอ้ย คิว ไอ ไอคิวยู ไม่ ไอคิวกู โอ้โห หมู่บ้านหมูกูว่าแล้ว เดี๋ยวขอออกจากเขตนี้เลยนะ ไม่ไหวจริงๆ เอ้ย อย่าตามมา ไอตุน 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 ช่วยกูด้วย คิวกู ไป เดี๋ยวเรา อันนี้ เอ้ย เดี๋ยว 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 เอา เอาดีๆ เอาดีๆ เอา เอา เอาดีๆ เร็วจังวะ โอ้ย ค่าสถิติลด เอ้ย สถิติสมองลด เอิ่ม อะไรวะเนี่ย โอ้สุสานยึดแม่ ไม่ไหวว่ะ เดี๋ยวขอดูแมปแป๊บ เดี๋ยว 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 ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างที่แบบ ที่รู้เรื่องกันนะ ก็รู้รู้ รู้รู้กันอยู่นะ ก็คือ ไอ เขาเรียกว่าอะไร ตัวไอไก่อะ ที่มันแดกเบอร์รี่นะ แม่ง กวนตีนสุดละไอตัวนั้น อือ ตี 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 รออะไรอะ ตีดิ อ้าว ทอง เอาเห็ดออกนะ เอาอะไร อุ้ย โอ้ ลืมไปเรามีใยแมงมุม ใช่ เราเล่นตัวแมงมุม โอ้ ผมลืมไปได้ไงเนี่ย นี่นะ เรามีใยนะ เราลืมนะ เดี๋ยวเราไปบวกกับแม่งนะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอารังอันนั้นอยู่ตรงนั้นเลยนะ เพราะว่า เอออันนี้ยังไม่มีไปค่อย ยังไม่ค่อยมีประโยชน์นะ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปตั้งถิ่นฐานตรงนั้นนะ เดี๋ยวขอเก็บหินอะไรก่อนนะ จะมืดแล้ววะ โอ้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  โอเค เอาอะไรออกดี อ่ะเราเรารีบไปก่อนนะโอเคเดี๋ยวถ้าเกิดจะมืดเมื่อไหร่ก็จุดไฟ โอเคช่วงนี้ก็ต้องรอเพราะ ไอ้แถวๆนี้มันมีตนไอ้ไม่ใช่ที่มันเป็น ตัวเหมือนอะไร ไอ้ตัวนั้นอะ ไอ้ ที่ที่ที่มันอยู่แถวๆไอ้ไอ้แรคคูน เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเป็นรัง เนี่ยเนี่ยรังอันเนี้ยเออผมอยากอยู่ไง เออเนี่ยเดี๋ยวเราตั้งถิ่นฐานตรงนี้เลย โอเค เราจะแคสกันไม่ค่อยยาวนะ อืมเอาอะไรมา เบอร์รี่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  นี่นะ นี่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 ตัวนี้ตัวนี้นี่นี่นี่ นั่นแหละตัวนั้นแหละ กินค่าสถิติ ตรงนี้เลย <laughs> ปลูกแป้งตรงนี้เลย <laughs> ปลูกแป้งเลยตัด โอเค แล้วเราก็เอาอันนี้ นี่มาไว้นี้ ว่าไงวะ เฮ้ยใจเย็นเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยวางแล้วกัน ก่อนที่เราจะวางนะเราเราก็ต้องมี โอ้ยต้องไปหาอีกแล้ว ดีใจเช้าแล้วครับ กินแล้วเลือดลดปะวะ เอ้ยโอ้โหค่าสถิติลดรวบเลย เออใช่อันนี้เรากินเนื้อนี้เราไม่ไม่เป็นไรนะ ยาง ต่อยมันต่อยมันต่อยมัน ฆ่ามัน เลือด โอเคเดี๋ยวเราตัดไม้ก่อนนะเดี๋ยวไม่ให้มันโตเยอะนะ มันตายเอ้ยเนื้อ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  เออกู เออ เอ้ยเอ้ย เอ้ยมันเถื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเถื่อนเพิ่งรู้ ไอ้มาตบกูดิ กล้าปะไอ้แมวพี่ มาตบกู มึงมาตบกู มึงจะ นี่ไอ้แมวพี่โอ้ย เออโอ้โหโอ้โหเลือดลดเยอะแล้วไม่เอาไม่เอา ไม่เล่นละไม่เล่นละไม่เล่นละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว save save ไปก่อนนะเราเราไม่เอาเยอะแม่งเดี๋ยวตายอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว เราเป็นแมงมุมนะ เดี๋ยวแผนที่ตรงไหนวะลืม ตรงหินเลี้ยวโอเคได้ กระเป๋าทำไงวะ โอ้โห มีวิธีนี้ด้วยข้อดีนะไอตัวนี้ อ๋อ โอเคเหลือก้อนเดียวอันนี้ก็ทำได้นะ โอเคอันนี้อะไรนะเป่าเป่าให้หลับปะจำไม่ได้ อืม เก็บ เก็บ อ่า เจอ เออ ไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว อืม โอเค ตอนนี้ก็สิบสองนาทีกว่าๆนะครับผม อ่า โอ้ผีเสื้อสวัสดี ฮะ เจอ หมูเกิดอีกแล้ว เดี๋ยวอันนี้ดรอปก่อน โอเคเอาอันนี้มาไว้นี้เลย เอาได้เยอะเลย โอเคครับอันนี้ โอเคเดี๋ยวค่อยทำอันนี้ อันนี้โอ้ ไม่ไหววะ กระเป๋าทำมันไหนวะ กระเป๋า ไม่ใช่กระเป๋า กระเป๋ามันอยู่ตรงไหนว่าลืม ตรงเชือกปะ กระเป๋ากระเป๋า กระเป๋าอยู่ไหนวะ เข็มทิศไม่ไม่ค่อย มีไงกระเป๋า อ๋อฟัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าเนียนนะพี่ ไอ้เหี้ยแม่งแดกของกูสัส เดี๋ยวเอา โอ้ยเนี่ยโอเค โอเค เหลือเยอะเลยแม่ อ่า อึตัดตัด โอเค ตอนแรกนะ เรา เก็บเฟเบอร์ตรงไหนวะ ตรง ตรงนี้น่าจะมีนะ เอาเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยไปนะ โอเค แต่ตอนนี้ก็จะดึกแล้ว โอ้แม่เจ้า โอเค ย่าง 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 โอ้โอ้โอ้เลือดเลือดเลือด ไม่รู้ว่าเลือดมันลด แต่บอกมันกินได้ปะ โอ้ โอ้เลือดเลือดโอ้ เนี่ยแหละ เรื่องดีเรื่องปิ้งย่าง อ่า เอาของกินก่อน ของกินเก็บอยู่ไว้ตรงนี้ โอเค เอ้ย เมล็ดกูขอ เออไม่ เอ้ย ตรงนี้มีหิน โอ้พระเจ้า อะไรวะเนี่ย อ๋อ เป็นไงชื่อวัว อะไรวะ ร้อนเหรอ อืม โอเค เดี๋ยวเรารอสักครู่นะ เพราะคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ โอเค ตอน ตอน ผม ผมไม่ได้อยู่นานเนี่ย เลยนานนะ วันนี้ เล่นแม่งชั่วโมงหนึ่งเลย รอเล่น โอเค เซฟแล้วอ่ะ แม่มุมเพิ่งมาแล้วเนี่ย เอ้ย นี่ไงที่เพิ่มเลือด ของน้องหมู เติมแป๊บ เออ เออ โอ้ ดอกไม้แสนโปรดปราน ไอ้ตรงนี้หินก็มีแม่งไปตรงข้างล่างทำไมวะ อะ มึงตันแล้วเหรอ ไม่ ไม่ อะไรวะ มันตัน มันตันแล้วเหรอ เอา เอาดีๆ เอ้ย ยังไม่ตัน ยังไม่ตัน ยังไม่ตันครับผม อ้าวยังไม่ตันนะ โอเคไป หรือว่าที่มันเป็นที่ทรายไหมเอาแค่นี้นะ วิ่งครับวิ่งครับ สับคูณร้อยยี่สิบแรงม้า ปุ๊บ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 โอ้เจอเบอร์รี่ อ่านว่าเบอร์รี่ โอ้ไปเลย ใครแม่งร้องอะไรวะเนี่ย โอ้ โอ้แครอทวัวเอาแครอทมาฝาก อยากให้มึงได้กินเอ้ยไม่ใช่ มึงโอ้โห เอาสักไกลแม่งโอเค อ่ะ อ้าวผมมาผิดที่ขอโทษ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 ครับ ขอโทษครับ ผมมาผิดที่ครับ โอ้เชิต โอ้ผิดที่ซะงั้น โอ้ ดูมันเดินดูมันเดิน เดี๋ยวนะ ตรงไหนวะมันชอบลง อ๋อก็ที่เดียวกันอยู่ตรงนี้ น่าจะนะขอที่เดียวกันเถิด โอ้พระเจ้าตรงนี้ไปเออโอ้โห โอ้นี่มันดงหมูเลยว่ะ อย่าคิวกูอย่าคิวกู no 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 โอ้ ลองวิ่งเข้ามาดิกูตุยมึงเอ้ยกูล้อเล่น โอ้น้องกบโอ้โอ้ โอ้กบ ทำไมตรงนี้มันเยอะจังวะ โอ้ยปัญหา มามามา เจอกับแมงมุมไปมามามา มามา มึงมาดิมาดิ เอิงมา มาดิศาสตร์เอายังยัง มาดิมาดิ มาดิศาสตร์ เอ้ย เหี้ยหมูแม่งเกรียน เออแมงมุมกูออกมาแล้ว อาบา โอ้ยโอ้ยโอ้ย เกือบตายเมื่อกี้ โอ้ชิตแม่งตายรัวๆเลยยัดแม่ กูเถอะสัตว์ไม่ให้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปเอาเดี๋ยวกูให้เดี๋ยวกูไปเอากระเป๋าก่อนแป๊บ เอ้ยไม่ใช่กระเป๋าวะ โอ้ยพวกมึงดิโอ้ล้ม ลุมกู โอ้เกือบตายแล้วเลือดรู้สามสิบแปด แม่เจ้า ตอนแรกที่จริงแมวแมวมันจะ ไม่ทำไม่ทำร้ายเอ่อ จะจะจะไม่ทำร้ายมนุษย์นะยกเว้นแมวแมงมุมนะแม่งทำร้ายนะ โคตรชิบหายเลย นึกว่าแมงมุมมันจะดีนะเพราะว่ามันจะ ยังไงอะ แบบ มันเนี่ยเรียกแมงมุมตัวอื่นได้นะ โอ้พระเจ้า โอเคเราก็ต้องเดินกลับบ้านโอ้โอ้โอ้ frame rate ได้ยินไก่ได้ยินเสียงไก่เวียนอีกอะ ไอกระเพาะแมวเอ้ย ตึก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  เมื่อไหร่จะถึงบ้านเรา โอ้ดลลลโอ้ลลโอ้ลลล โอ้ลลลลลลล โอ้ยโอ้ย โอเค อ่า โอเคสร้างได้แล้วเว้ย แต่ไอไอตรงนี้ผมก็จะเอาใส่ อาหารนะผมมัน จะง่ายกว่านะ แบบพกพกพาสะดวกนะตรงนี้ โอเค โอ้ย โอเค อ่า โอเคนะก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวก็เจอใหม่กันคลิปหน้าครับผม สวัสดีจ้า